นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องแก่นของการสร้างนิสัยคือการได้รับและการสูญเสียข้อความทวิตจาก James Clear ได้เขียนข้อความไว้ว่ากฎที่สำคัญของการเปลี่ยนนิสัยคืออะไรที่เรารู้สึกได้รับเราจะทำมันซ้ำส่วนอะไรที่เราสูญเสียไปเราจะหลีกเลี่ยงเมื่อคุณเรียนรู้ว่าคุณควรทำอะไรในอนาคตโดยพื้นฐานของคำว่าการได้รับรางวัลในสิ่งที่เรากระทำวงเล็บหรือว่าผลอันเลวร้ายก็ตามแต่จากอดีตที่ผ่านมาซึ่งในความเป็นจริงแล้วอารมณ์ในแง่บวกจะเสริมสร้างนิสัยส่วนอารมณ์ในแง่ลบจะเป็นตัวทำลายนิสัยผมเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะกำลังสับสนว่าเราควรจะเปลี่ยนนิสัยไปในทิศทางใดการเปลี่ยนนิสัยการเปลี่ยนแปลงตัวเองรวมถึงการรู้จักตัวเองไม่ใช่เรื่องง่ายเลยคนยุคนี้ตามหาสิ่งที่เรียกว่าความสุขแต่หารู้ไหมว่าการที่เราจะมีความสุขได้อย่างแท้จริงมันจะต้องเริ่มต้นจากตัวเราเองก่อนไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงนิสัยการเห็นประโยชน์ในสิ่งต่างๆตามความเป็นจริงนั่นหมายความว่าเราจะต้องรู้ก่อนว่านิสัยเราที่เป็นอยู่เนี่ยเป็นยังไงถ้าเกิดสมมติเรามีนิสัยที่ไม่ค่อยดีเราควรจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไหมถ้าเกิดสมมติเราเป็นคนที่นิสัยดีอยู่แล้วเราควรจะพัฒนาต่อยอดไปหรือเปล่าหลายครั้งที่มีคนบอกว่าเราดีอยู่แล้วเราก็หยุดพัฒนาหลายคนก็บอกว่าฉันยังไม่ดีหรอกแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันค่อยดีก็ได้ไม่ว่าจะอะไรก็ตามแต่ขอให้รู้อย่างหนึ่งว่าการที่เราดีอยู่แล้วไม่มีอยู่จริงทุกคนมีสิ่งที่ต้องขัดเกลาทุกคนมีสิ่งที่ต้องแก้ไขกันทั้งนั้นไม่มีใครเกิดมาแล้วดีเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในนั่นจึงจะเป็นคำตอบว่าเราจะต้องพัฒนาตัวเองอย่างยิ่งยวดคุณจะต้องเรียนรู้ในเรื่องของการปรับทัศนคติก่อนอย่างแรกเลยว่าคุณมีความคิดยังไงต่อตัวคุณเองถ้าเกิดสมมติคุณมองโลกในแง่ดีมากเกินไปมันก็ไม่ดีส่วนมองโลกในแง่ร้ายแน่นอนมันไม่ดีอย่างที่มันเป็นนั่นแหละเพียงแต่ว่าเราต้องมีคำว่าพอดีและรักษาสมดุลมันเท่านั้นเองผมไม่ตั้งคำถามขึ้นมาว่าหากว่าการเรียนรู้เรื่องของการได้รับและการสูญเสียเป็นเพียงแค่อารมณ์ส่วนหนึ่งซึ่งเราจะไม่สามารถนำสิ่งที่เราได้รับทั้งหมดมาตัดสินว่าหนทางนี้คือทางที่ใช่สำหรับเราประโยคนี้กำลังบ่งชี้ว่าเราไม่สามารถนำความรู้สึกส่วนหนึ่งมาตัดสินกับทุกๆสิ่งได้เลยนั่นหมายความว่าเราจะต้องเรียนรู้สิ่งต่างๆตามความเป็นจริงหากเราเรียนรู้ว่าความสุขคือการได้รับมาแล้วความทุกข์คือการสูญเสียไปนั่นอาจจะไม่ใช่คำตอบที่แท้จริงการคิดทวนสองรอบหรือ two step thinking เนี่ยมันช่วยให้เรามีความลุ่มลึกทางความคิดบางครั้งความสุขระยะสั้นกับความสุขระยะยาวก็ไม่เหมือนกันและหลายครั้งที่เราเป็นวัยรุ่นเราโตมาวัยรุ่นอาจจะอยากมีแฟนอยากมีความรักแต่เขาก็หารู้ไม่ว่าการที่เรากำลังมีแฟนมีความรักเนี่ยในขณะที่เราเรียนอยู่และยังเรียนไม่จบเรารู้หรือเปล่าว่าความรักมันไม่ได้มีด้านสวยงามหรือสวยหรูเพียงด้านเดียวเท่านั้น มันมีอีกด้านหนึ่งที่มันค่อนข้างที่จะรุนแรงแล้วก็ปวดร้าวเช่นเดียวกันนั่นจึงจะหมายความว่าหลายครั้งเราอาจจะต้องอดทนไปก่อนตั้งใจเรียนหาความรู้หาเงินทองให้เพียงพอสำหรับการที่เรายืนหยัดอยู่ตัวคนเดียวได้ก่อนนั่นจึงจะเป็นทางออกสำหรับชีวิตคู่และความสัมพันธ์ได้อย่างแท้จริงนี่คือการเปรียบเทียบให้เห็นภาพว่าการที่เราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเราจะต้องรู้ว่าทางที่ใช่สำหรับเราจริงๆอาจจะไม่ใช่ทางที่เรารู้สึกดีกับมันแต่มันเป็นทางที่ถูกต้องแล้วรวมถึงเราอาจจะต้องเสียสละบางสิ่งในช่วงแรกไว้ด้วยซ้ำบางครั้งสิ่งที่เราสูญเสียไปในระยะเริ่มต้นอาจจะเป็นหนทางสู่การได้รับในระยะยาวก็เป็นได้จงเรียนรู้ความแตกต่างเรื่องของระยะเวลาเป็นสำคัญเพราะมันอาจจะเป็นตัวหลอกล่อก็เป็นได้หากใครที่กำลังสงสัยหรือว่ากำลังตั้งคำถามกับมันว่าแล้วฉันจะรู้ได้อย่างไรว่านี่คือทางที่ใช่หรือนี่คือทางที่ไม่ใช่มันมีตัวหลอกล่อหรือมันเป็นสิ่งที่เราควรเชื่อมันสิ่งต่างๆภายในความคิดเราและภายในจิตใจเราผมเชื่อว่ามันมีทั้งด้านดีและไม่ดีเสมอไม่ว่าคุณจะเป็นคนแบบไหนมันไม่สำคัญมันอยู่ที่ว่าแต่ละครั้งที่คุณมีความคิดแทรกขึ้นมามันผุดขึ้นมาตามธรรมชาติเลยแล้วคุณฟังเสียงไหนมากกว่ากันมันมีทั้งเสียงที่ดีและเสียงที่ไม่ดีนั่นหมายความว่าแต่ละหนทางเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันจงสังเกตความคิดของตัวเองแล้วก็เรียนรู้ว่าการที่เราจะเลือกเชื่อฝั่งใดฝั่งหนึ่งอาจจะไม่ใช่ฐานะที่ควรจะเป็นแต่เราอาจจะใช้การสร้างเงื่อนไขขึ้นมาว่าเราลองเชื่อเสียงนี้ดูก่อนลองเปลี่ยนแปลงตัวเองในรูปแบบนี้ในแบบที่เราอยากจะเป็นแล้วเราก็ให้กรอบเวลาภายในสองปีหรือสามปีก็ได้โดยที่มันไม่มากจนเกินไปและไม่น้อยจนเกินไปและเราค่อยๆสอบทานตัวเองว่าในการที่เราเลือกทางเดินนี้เราเชื่อเสียงในความรู้สึกของเรามันก็ยังมีอีกเสียงหนึ่งที่กำลังบอกว่าถ้าเกิดสมมติหมด สองถึงสาม ปีนี้แล้วก็อยากให้เธอเชื่อเราบ้างนั่นก็เสียงอีกเสียงหนึ่งที่กำลังจะบอกเราอีกเหมือนกันว่าให้เราเชื่อมันบ้างแน่นอนว่าเราจะให้ความยุติธรรมกับทุกๆเสียงที่มันเกิดขึ้นกับเราที่ผมบอกไปตั้งแต่แรกว่ามันมีทั้งหมดสองเสียงก็คือเสียงที่ดีและเสียงที่ไม่ดีเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเลือกฟังเรายังไม่รู้หรอกว่าอันไหนคือเสียงที่ดีและอันไหนคือเสียงที่ไม่ดีเพียงแต่ว่าประสบการณ์จะบอกเราเองว่าเราควรจะเลือกฟังอะไรและเราควรจะเลือกทำตามสิ่งที่เป็นความรู้สึกหรือทำตามสิ่งที่ควรจะทำมากกว่ากันเมื่อเราเข้าใจกันแล้วว่าความสุขคือสิ่งที่เราตามหากันมาตลอดเวลาและถ้าใครสามารถมอบความสุขให้กับเราได้เราก็จะเลือกคนคนนี้เข้ามาในชีวิตของเรากระนั้นให้ลองคิดอีกสักรอบหนึ่งเมื่อการเปลี่ยนแปลงนิสัยเมื่อการเปลี่ยนแปลงตัวเองมันเป็นบ่อกเกิดของความสำเร็จมันเป็นบ่อกเกิดของความสัมพันธ์ที่ดีรวมถึงมันเป็นบ่อกเกิดของความสุขในชีวิตแบบระยะยาวหากว่าคุณต้องการความสุขแบบระยะสั้นแน่นอนชีวิตของคุณก็จะมีคนเข้ามาคุณจะดึงดูดคนที่อยากมีความสุขระยะสั้นกับคุณทุกๆอย่างเริ่มต้นที่ตัวเราเองและทุกๆอย่างก็อยู่ที่การวางตัวของเราหากว่าเราเป็นคนแบบนี้มันก็ไม่แปลกใจว่าจะมีคนแบบนี้เข้ามาหากว่าคุณเป็นคนแบบนั้นก็ไม่แปลกใจเหมือนกันที่จะมีคนแบบนั้นเข้ามาในชีวิตของคุณจงระลึกรู้อยู่เสมอว่าเราเป็นแบบไหน ก็เจอแบบนั้นเช่นเดียวกัน การสังเกตการการเรียนรู้ตามความเป็นจริงเนี่ยมันช่วยให้เราเห็นภาพความจริงได้มากมายนัก คุณจะรู้คุณควรทำอะไรในชีวิตต่อไป แล้วสิ่งที่สำคัญกว่านั้นคุณจะรู้ว่าคนแบบนี้ที่เข้ามา เขาจะช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้นหรือแย่ลงในระยะยาว คุณเท่านั้นที่จะตอบเรื่องนี้ได้เอง ในความเป็นจริง นิสัยถูกสร้างจากการทำซ้ำ แล้วสิ่งที่ถูกทำซ้ำจะกลายมาเป็นแก่นของชีวิต ถ้าเราอยากใช้ชีวิตแบบสุขระยะยาว จงเรียนรู้จะเข้าใจคำว่ารางวัลและผลอันเลวร้ายเอาไว้ให้มาก สิ่งแรกที่ผมชอบเตือนหลายๆคน ก็คือให้เราประเมินความเสี่ยง ก่อนที่เราจะประเมินผลตอบแทนเสมอ นั่นหมายความว่าทุกๆครั้ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหุ้น เรื่องความรัก เรื่องชีวิต คุณต้องประเมินความเสี่ยงกับมัน คุณรู้ได้ยังไงว่าทางที่คุณเดินเนี่ย มันไม่มีความเสี่ยงเลย ผมเชื่อว่าชีวิตคือความเสี่ยง ชีวิตนั้นต้องปรับตัวตลอดเวลา ใครที่หยุดปรับตัวนั้นคือความเสี่ยงอันแท้จริงเลย ที่จะเข้ามาเยือนคุณ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะเข้ามา แต่คุณจงระลึกไว้อยู่เสมอว่า จงเรียนรู้ที่จะเข้าใจธรรมชาติและตามความเป็นจริงให้ได้มากที่สุด ปัญหาจะตามมาหลังจากที่คุณเลือกทางเดินนั้นๆ ก่อนที่จะตัดสินใจอะไรจงคิดให้เยอะๆ ทบทวนให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ คิดให้สมองระเบิดเลยก็ได้ นั่นจึงจะหมายความว่าหลังจากที่คุณตัดสินใจไปแล้ว จงยอมรับผลเหล่านั้น จงเลือกทางเดินนั้น แล้วก็ทำให้มันเต็มที่ที่สุด นั่นจึงจะเป็นคำตอบว่าเราใช้ชีวิตเป็นอย่างแท้จริงเราเป็นคนทุ่มเทกับสิ่งที่เราเลือกเพราะว่าเราเชื่อมั่นว่าสิ่งเหล่านั้นจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นได้ และคำตอบในชีวิตของคุณก็จะปรากฏขึ้นมา ตราบใดที่คุณพยายามเรียนรู้และเสาะแสวงหามัน ว่าทางนี้คือทางที่ใช่สำหรับคุณหรือเปล่า สุดท้ายนี้ ทางนี้ อารมณ์ในด้านลบและด้านบวก จะมาเป็นตัวชี้วัดของการใช้ชีวิต เพราะการทำความดีจะมีผลเป็นสุขมากกว่าทุกข์ และการทำความไม่ดีจะมีผลเป็นทุกข์มากกว่าสุข จึงเป็นคำตอบว่าเราควรเลือกสิ่งใด เมื่อไหร่ก็ตามที่ผมอธิบายเรื่องความดีความไม่ดีผมไม่ชอบพูดว่าผลลัพธ์ย่อมตรงกัน นั่นหมายความว่าถ้าเกิดสมมติคุณเลือกทางนี้ ผลลัพธ์ก็ย่อมเป็นแบบนี้ มันไม่สามารถหลีกเลี่ยงความจริงข้อนี้ไปได้เลย หลายครั้งที่ผมย้ำเตือนแบบนี้บ่อยๆ เพื่ออยากให้ทุกคนสร้างเสริมสติปัญญาให้เราคิดแบบละเอียดมากยิ่งขึ้น อะไรที่มันผิดพลาดไปแล้วเราก็ปล่อยมัน เรียนรู้มันใช้มาเป็นประสบการณ์ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับชีวิตเรา สิ่งเหล่านั้นย่อมถูกต้องและดีเสมอเพราะการที่เราเข้าใจแบบนี้จะช่วยให้เรามีสุขภาพจิตที่แข็งแรง ไม่เช่นนั้นคุณก็จะรู้สึกก่นด่ากับทุกๆสิ่ง แล้วก็มองทุกอย่างไม่ควรเกิดขึ้นกับคุณ จงเปลี่ยนแปลงนิสัยตัวเอง ในสิ่งที่ควรปรับปรุง อะไรที่ดีอยู่แล้วก็ดีอยู่แล้ว ถ้าเกิดสมมติมันสามารถพัฒนาต่อยอดได้ ก็จงทำแบบนั้น นั่นคือหน้าที่ของมนุษย์ทุกคน ไม่มีข้อยกเว้น และเราจะมีชีวิตที่ดีไปพร้อมๆกัน ผมเชื่อว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอ ขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด แฮชแท็ก เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ